สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้สิออกเมื่อหน้าอีกแล้วเนาะพี่น้องหลังจากที่ปีใหม่ไปเมื่อหน้ากับ สาวกอยสองคนแต่ว่าเบิ่งเช้านี่บ๊อบบี้พาบ่าวซุกเพิ่นเอามาไปซักยาแล้วก็ อันนั้นเนาะ แล้วก็ไปติดป้ายรถบ่าวซุกหั่นแหละพี่น้องไปติดป้ายรถบ่าวซุกแล้วก็เอามาอินดี้ไปซักยาพี่น้อง แล้วก็เฮาก็เปลี่ยนบ่าวน้อยกับน้องอันเนาะ แต่ก่อนเพิ่นไปคู่มือคู่มือบ๊อบบี้ก็ได้เปลี่ยนเพิ่นไป กับบ่าวซุกพี่น้อง นี่บ๊อบบี้สิออกไปหน้าออกไปเบิ่งพืชเบิ่งไผ่เห็นไหมพี่น้องได้ยินปีใหม่กับสาวก้อยว่าอันนั้นไผ่มันลามเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ปัดกวาดรอบๆเที่ยงไหนเพิ่นย้านมันใหม่เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ อันนั้นเพิ่นก็บอกให้บ๊อบบี้ไปปีใหม่ปีใหม่แต่ว่าตอนนี้ปีใหม่ไปเซ่บ๊อบบี้ก็สิไปกับสาวก้อยสองคนปีใหม่ไปนอนเซ่คืนหนึ่งมื้ออื่นเพิ่นจังได๋มาเนาะพี่น้อง บ๊อบบี้สิไปเบิ่งว่า มันอันนั้นบ่ ถ้ามันบ่ใหม่ก็เฮาก็ได้เข้ามาไว้เนาะพี่น้องคันมันใกล้สิฮอดเที่ยงเฮาก็สิได้ไปปัดอีกนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปกันเลยเนาะพี่น้องสิให้สาวก้อยขับรถเนาะบ่เอารถซาเล้งไปสิเอารถน้องอันไปเพราะว่าเพิ่นมาแต่โรงเรียนนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปกันเลยสิต้องให้สาวก้อยขับรถ รถอิหยังรถมอไซค์พี่น้องมันสิขับเป็นบ่ ตอนนี้สาวก้อยก็เมื่อโดด บ่ได้ขับรถจักปีได้วะ
โอ้กระทับอยู่ได้แหละ
มอไซค์หั่น
ขับอยู่กรุงเทพก็ขับอยู่นอก
อยู่กรุงเทพเปล่า ชีวิตอยู่บ่ได้พี่น้องครัวแต่ ขาขับสตาร์ทบ่ได้ติดคือรถอีผาดอกอยู่กรุงเทพฮะ สาวฝาก
เขาเด็กกันเนาะ
เออโอ้ยแล้วสิบ่จักเบิ่งขวาเบิ่งซ้ายเว้ย
ไอ้ตลอดบ่เขาเด็กนะ
บุย <laughs> รถอีผาเด้ เด้งเลยเด้งเด้ง เออ <laughs> สิครับบ่ฮะ
ฮะ เขาขับเองแต่เขาขับหอดอันนั้นบ่น้อยเขาก็กะขับคนหน่อยๆขับหอดพุ่นแหละหอดหน้าอันนั้นพุ่น
ใช่ เป็นหยัง
เลย
หยุดก่อนหยุดก่อน มันก็บ่ลงมาไป
เตรียมทราย เบิ่งคันแท้นะ
<laughs> ก็ เอาดีๆได้
บ่จับมา
จับมันเนี่ยไป
อายุ โอ้ เคยกินแต่ในเมือง
โอ้ยเสียงเนาะ
เคยขี่รถอยู่
ไปกินแต่
บ่เคยขี่รถอยู่บ้านนอกนะก็นะ
โอ้ ย
เคยขี่แต่รถอยู่ในเมืองนะก็
ลอยมาในหน้านี่ โอ้ยว่า
แล้วก็บ๊อบ เอา
เด้งเบรกจ้า
อันนี้เฮามันเคย
โอ้ย ไปກຸງເທບບໍ່ພໍເທົ່າໃດກໍຊິຂີ່ລົດຈັກບໍ່ເປັນ.
ญี่ปุ่นบ่ค่อยได้ขี่ ขี่มันก็ขี่รถทางดีๆเนาะ
ນິວ ເປະເປະ
ลบไปดูลบไป ขี่รถมาเสียดนี่
โอ๊ตเมื่อไม่โอ๊ตโอ้ยน้องโอ๊ต
อีแม่ถามหา
เมื่อน้องอันไออันสิไปเซ่แล้ว ต้นมะม่วงครับพี่น้องเขามาเติมไป โอ้ยรถใหญ่เขาไปตามรถใหญ่ ไปครับสวัสดี
พี่ลองขับไปนี่โอ๊ะ
ไอ้น้ำหักฮะ
ไปเลยนะ
ไปเถอะ
จังหวะ
ไปพี่น้อง ครับหัวใจก่อย
อันนี้แหละสวอป
บ่เหาะจับบ่เหาะเที่ยงตัวนั้นสำเด้อก็สิมาเหาะซั่นบ่พวกเพิ่นตบนี่มีแต่ควันไฟทางนั้นไปลองย่างไปเบิ่งควันไฟ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ให้ขับรถก็บ่ได้เด้อ
ไอ้บ๊อบบี้ขับรถมาให้ย่านไฟไหม้เที่ยง
มันมี
โอ้ไปกวาดจนมือแตกมือแตนผู้กวาดแบบอันนี้
จะกวาดซะบ่ก่อย
เออกวาดข้างเที่ยงอ่ะกวาดใบไม้ออกเด้
มาเบิ่งโอ้จะตบมันอยู่แถวนี้
เออข่อยหาตบก่อนแล้วข่อยตบไฟที่มันลามนะแล้วมันก็ลงป่าบัดนี้มันก็ลงป่าบุบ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 ไปเด้อข่อยคิดว่ามันสิเบียนมาอีกข่อยก็เลยไปกวาด
บ่คันเจ้าบ่กวาดมันก็เบียนเด้
เอออันแรกข่อยอยากมันเบียนขึ้นมาเขาป่าแล้วก็ขึ้นมาใหม่หั้นนะ
โอ้อันนี้พี่น้องเมืองมันมีแต่
บุมบุมอยู่ป่าข่อยอยากมันขึ้นมาใหม่ข่อยก็เลยไปกวาดอยู่เที่ยงบัดนี้
โอ้ฮอดพวกแกเอาตบบ่นี่คันพวกแกบ่ตบนี่มันอันนั้นนะฮะ
เบิดเลยเบิดไปลาม
มันฮอดเที่ยงพุ่นนะฮะอันนี้พี่น้องมันมาแต่หน้าสูตรมีแต่ควันไฟเห็นบ่
นี่เห็นบ่ข่อยตบตบ
เขาจูดมันบ่วะ
ข่อยละเขามันบ่จังสิว่ามีคนจูดบ่หรือจังไดดูว่ามันก่อนบุดีเขาบ่นะเขาก็บ่แน่ใจ
บ่มันไหม้เองทุกปีทุกปีเนี่ย
เออบางทีเขาสูบบุหรี่นะเขาก็ถิ่มก้นบุหรี่นะแป๊บเดียวมันก็ลุกไหล
มันยามแดงเนาะ
เออมันถือก้นบุหรี่นี่
เดี๋ยวพี่น้องมันมาจังซี่มันก็ลงไปป่าเด้ไปใหม่ก้นเอาไม้เนี่ยเด้
ข่อยคิดว่ามันไปพุ่นแล้วก็ลามไปพุ่นขึ้นไป
นี่คันเจ้าบ่ตบมันไปเด้อนะก้อยไปหาเทียงผู้ใดเพราะว่ามันหยาตายอู้ผู้ใดเอ้ยมาขุดเบานี่เอาแล้วโอ้ยเขามาขุดเบาพี่น้องเอ้ยหน้าบ่ปีก็มีเบาคือกันนั่นนี่อู้เบาหูตื่นอีหลีเว้ยจะว่าก้อยขุดกับอีปีนี่อู้สองขัวสัตว์ก็เอา
เออแต่ว่ามาบ่ทันเห็นเลยว่ะ
บ้า
เขาเพิ่งมาขุด
แม่นซะบ่
เออข่อยมาข่อยบ่จะได้เห็น
แม่นบ่บ่แม่นจะบ่อันนั้นซื่อๆบ่
หรือว่าเขามัวแต่ตบไผบ่
อืม
เขาเลยบ่สังเกต
ดินมันขุดแต่เหิงละ เฮ็ดจังไดกลับบ่
เออเขามาเบิ่งแล้วมันบ่ด้านแต่ก็ดีละมันละ เนี่ยไข่มดแดงหอดผูหอดผู
เออ กวน
บ่ด้ามเฉยเนาะตัวนี้ให้ยามันล่ามตัวนี้ให้แดบ่ได้ตบหอดตัวนี้ให้แด
ญาติเนี่ยมันไปผลมาติ
เออ นี่ตบหอดตัวนี้ดิตบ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 มานี่ หอดนี่แหละมันก็ยังลุกอยู่ตัวนี้หามันก็ยังลุกลุกลุกบุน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 ไปพุ่นเลย ก็เลยไปกวาดอยู่พุ่นบัดนี้
แม่นเบิดนะพี่น้องให้หน้าผู้แท้หันกกบาใหญ่แม่นเบิดนะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนี่ก็บ่ได้เฮ็ด จังนั้นก็เป็นป่าเบิดดอก
อืมบ้าเขาพูด
เออ เขาคือขุดว่ะ
เขาพูดบอก
ผู้ใดเลยมาขุด
นี่
ป๊าดตัวนี้ยังคือสิได้อีหลี
โอ้
สองควายแต่
สบายนี่เนาะถ้าได้สี่ห้าลูกนี่ก็
อุ้ยอันนั้นมันอุ้ยนี่ก้อย
พอ ได้
ตัวนี้
เออ
เขาหลอกขุดบ่แต่โอ้ แม่ถอดินบ่ตาอู้ตัวนี้เอาสำบายก้อย แน่ตื้อๆเนอะ ฮันนี่
เจอเบาเด้อ
เออเจอบ่
ลายเด้อน่ะ
บัดเขาไปขุด
น่าจะตื่นนึง
ควายหนึ่งมันมี10ปลายลูกน้อย
อะไร น่าคือ ฮะคืบเดียวปกติเบานี่เป็นศอก
อันนี้อยู่ดงตอนเขาไปขุดกับบ่าวสุกพี่น้องเอ้ยจะมาเดึกแท้ๆ
เออเขาคือโชคดีแท้ เนาะเขาโชคดีเด้อเขามาขุดแค่นี้
อุ้ยก็ย่อตายแล้วบ่จัก มักสมเหมาะ
บ่ตายบ่ตาย บ่ตายดอกงามนี่ก็เป็นสิแหละด้น
นี่ ก็แม่นบ่จัก
ใบด้น บัดหน้าเดือน6มันก็
โอ้ใบโดน
ลง
ต้นมักเงา ยังเหลือต้นเดียวนี่
นอกจากมันสิมีหยังแบบว่าเจาะเจาะดะเออเจาะอันนี้
เขาจะมาเอาอันนี้ได้นี่พี่น้อง เอียงเกาะ
อันนี้
เขามาเอาหากมันไปปัวคนมันแก่นมันเนี่ย
มันตายนี่ นี่เขาสิตายกันอย่างสิแหละเขาพันเอาแกง
บ่มีว่ามักกะทินอยู่
อยู่ไส มีแต่ว่าคันมีแต่ว่ามันแก่
ไป
จะแก่จะอ่อนได้ปะ
ขอยอยากได้
ไป
เมื่อกินกับตำบักหุ่ง
แต่ว่ามันก็สิแก่แหละแต่ขอเดี๋ยวไกลๆขอเห็นหาอยู่
เอาตอนจะไปขวดน่ะนะ
บ่ได้สังเกตไหนตอนขวดน่ะขวดอย่างเดียว
ขวดอยู่หันฮะ
เออขวดเมื่อยแล้วก็
ปูผ้าอุปานนั้นบ่เฮ้ย
อ่ะ มันเมื่อยแล้วก็ไปเลยขวดน่ะ
บา ด
เมื่อยพาสิเมื่อได้ใช่ปะพี่ข่อยสิเมื่อแล้ว
บ่แม่นค่านอนว่าจังบ่เห็น
ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อยอันนั้นเมื่อยหาหมดแดงมาก้อยแล้วก็ สิเมื่อบัดนี้กินข้าวแล้วมันเมื่อยแล้วก็สิเมื่อ
เอ อ
มาแบบเห็นไผดุบุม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 มาแล่นไปกวาดกวาดกวาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มึง
ไอ้ตุนเนาะ มีว่ามักกะถินคันมีสิเอาไปกินกับตำบักหุ่ง ปีแห้งบ่อยู่ ไปในแต่เฮ็ดกินไว้แต่เช้า
แต่ว่าอันนี้ในคลิปปีใหม่ตอนข่อยมา
เห็นบ่เนี่ย
ในคลิปปีใหม่ปีใหม่ถ่ายอยู่
เออไปเบิ่งในคลิปปีใหม่ก็ได้เด้อพี่น้อง
เออ ในคลิปปีใหม่
เห็นมันแห้งใหม่แล้วมาผมมีแต่ใบตองขอบๆ
น้ำแบบนี้มันก็แข็งแน่ ไหม
แม่ ใช่สิมีมากระถิน
นี่อยู่ใกล้ๆนะก็เห็นหมามัน
กกนั่นบ่
ก็รู้ว่ามันแก่หรือมันอ่อน
กกกระถิน
จะได้บ่ปีบ่มีไม้
โอ้ยปรับเพิ่นโดดได้
ไปป่า ไปป่า
เอา มันสิ เพราะแต่นี่ มันมีไม้กออยู่ โอ้ย แต่คิดว่าสิมาอยู่เฮ็ดหน้าเลย บ่มาอยู่เนาะ เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้มาต้มซื้อให้กินมื้อ
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวห่อตกใส่ปวด
โอ้
เดี๋ยวมามือเขาแตกนี่
โอ้ยมันก็ใหม่คือเก้าขวดผู้
เอ้าก็เพราะว่าให้มันน้อยนึงก็ยังดี
ผู้
ก็บอกอยู่กับปีใหม่ว่ามันบ่มันเอาออกบ่ได้ค่ะว่ามันลามใช่
โอ้ยมันละมันก็ใหม่คือเก่านี่
ยังบุญแน่จังว่ามันไปทางนั้น ห้อยกวดออกมา
โอ้ยกวดพี่น้อง
พี่เรื่องนี้
แฟนอยู่
กวดของข่อยมันมีแนวกวด
แต่บางก็ยังใหม่ ผู้มันสิใหม่เดี๋ยวมันสิใหม่ตัวนั้นนี่นี่
นี่ก็กวดรวบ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 ออก การไผ่ล่ามมันบ่ได้อันนี้ได้คันเนาะถ้าจากลมอ่ะลมมันสิพัดอันเหรอ
นี่มันสิใหม่ตัวนี้นี่ อู้มันก็ทิ้นเพบเนาะ ไปเอาอยู่อันนั้นนะอันนั้นเป็นยัง
นี่ค่ะ น่าไผ่นี่
ทางเขาเมื่อหน้าประกมบักกะทินอันนั้น ทินเทบมันสิแสบมันแสบอยู่แต่ว่า
แบบอยู่
เป็นพยาธิ ว่าไม้กินได้ก็บ่ดี
กินได้ก็บ่ดีแต่ว่าแซ่บกระทินนี่ ทินเห็นอู้ยอ่อนพ่อพี่ค่ะ
ใส่ว่าได้ยินข่าวว่าสิเฮ็ดช่อง YouTube เออบ่เฮ็ด
จังมาก่อนเบิ่งความสามารถก่อน
<laughs>
เบิ่งความสามารถก่อนสิเฮ็ดได้อยู่ว่าในเน็ตโทรศัพท์สิมาถ่าย
เดี๋ยวดีอยู่เนาะ
ดีอยู่ แล้วสิบ่ได้อยู่
เดี๋ยวว่าบิสิขอตัวตอนมากระทินเทปก่อนเมื่อกิน
ตอนปกติ มาขอสิถ่าย
อยู่บ้านมันเนี่ยวางอยู่บ่ น้องเอ้ย
โอ
ปั๊บ้เอาซะ
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้สายดูโอ้ย
งานเดียวกับพ่อกินนะเนาะ
งานเดียวก็เดือนะ
ปั๊บเอาได้ข่อย
บ๊อบบี้เฮ็ดสบายสบายเนาะบ๊อบบี้บ่ได้ยากบ๊อบบี้นะ อีหยังก็ง่ายเบิด
แต่ว่าใช่ข่อยวะ
หัดกระดับหันได้พี่น้องเอ้ย รับบอดไว้เด้อแต่ง่ายดีนะล่ะ
ไปกินเธอเดียวเนาะ
ไปกินเดียว
มันนายอยู่เลยอยู่เถอะ ก็เพาะแล้ว
หันได้งานนะ
เอาอยู่บ่วะเพาะแล้วเนาะ
พอแล้วโอ้ยนี่ก็เดือกินนะ
กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยไป เมื่อ
สันงามต้นผูเนี่ยครับแรง
พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ากวางแล้วนะ เฮ็ดจังสิโอ้อยากแนมหน้าแนมดังอยู่ดำหน้า ตายแล้ว แนบหน้าแนบดัง มาดำใส่เนี่ยเด้อ อยู่หอดดำหน้าเป็นยังจังเมื่อ
ว่าเขาก็สิมาไม้คันข่อยเมื่อข่อยก็ต้องเมื่อเขาไปหาหมอเด้
หาหมอแขวหมอ
เออหาหมอเสีย มาทันแล้ว
กาว่าสิอยู่จักเดือนประมาณเดือนหนึ่งบ่
อยู่ข่อยอยู่กับ
มาเห็นยังจุดประสงค์
จุดประสงค์ก็คือว่า อยู่พุ่นนะหนึ่งกะบ้านอยู่เพื่อนบ่มีคนแล้วสินะเอื้อยเขาก็ไปไทยเบิดแต่จะค้ำข่อย <laughs> บ่มีมันมีแต่จะค้ำข่อยบ่เห็นข่อยค้ำคือว่าเอื้อยน้องเฮาไปไทยเบิดน่ะนะหลายคน
<laughs> ก็บ่ไปไทยแกบ่มาวันนี้
ก็บ่เชิงดอกแต่ว่าเอาที่หนึ่งซะอันที่สองก็คืองานของบ่ค่อยมีแล้ว
บ่มี
เออ
มีงานจังกลับเนาะ
งานบ่ได้เออ
แต่ว่าสาวผาบ่ได้มานำเนาะ
สภาบ่ได้มา
บ่ค่อยมีตังค์
งานบ่ได้ก็ให้สภาเฮ็ดซะจังซี้เออ
บ่มี ให้แต่สภาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
คือว่างานบ่ได้แต่ข้อยก็ไปญาติกันเฮ็ดอะนะมันก็เลยว่าเออข้อยก็มาซะบัดนี้ก็แถมว่าใจหนึ่งเฮาอยากมาแน่ว่าเพื่อนเฮาก็ผู้คนก็มีแต่ไปไทยเบิด
บ่ ไปไทยเบิดไม่
เอื้อยเฮาก็ดีนะก็เหลือแต่น้องๆดันๆน้อยๆตะเปาะตะแปะ
<laughs> ก็เลยมา
มีแต่ผู้เป็นดานะ <laughs> อีก็เป็นผู้ใหญ่ <laughs> บอกไปเด้อพี่น้องเอ้ยบอกอย่าห่าง
<laughs> อายุจักปีเลยดิ
ห่วยเขาจะไปได้ก็สิเด็ก3นั่นแหละถามอายุมันบ่แม่นแนวบ่ปีอุ้ยเจ้านะ
<laughs> เบาดีๆ
ก็เอาเด็ก3ซะไปสิให้เด็ก 3มันก็บ่ไหวนั่นแหละ
ป้าดคือว่าอีแท้ จังหวัดเด็กชาติเนี่ยนะ
มันก็ โดนๆแล้วล่ะจบม .6 ม .7 ก็โดนแล้วล่ะ
ป้า ด สิเมื่อได้เด้อพี่น้องเอ้ยเอารถน้องอันมา
ไปเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ดีแต่ดีใจเด้อ
ดีใจสั่ง
ดีใจที่ว่าไฟบ่ดามทุ่งบ่ดามไปหาเทียงดีใจแต่คิดว่าอู้คิดว่ามันสิลามบ่หั่นนะก็โจนดิวมาไอ้บ่
แม่นพี่น้องเอ้ย ไอ้เนี่ยบ่มีเนาะ
เมื่อยเมื่อยเด้ อันนี้บ่ดาม
ผู้มันมีแต่ควันแท้เนาะ ตอนมาข่อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเมืองบ่อนมันขี่รถไกลมามันมีควันไฟ มันยังใหม่อยู่
ไปจะไปเบิ่งอีกก็ได้ปะไปปิดคลิปอยู่ก็ได้
เอาพี่น้อง เดี๋ยวบ๊อบบี้สิลองพาไปเบิ่งบอลหาเด้อ
เออบ่มันใหม่คักๆไป
แม่นทางเมื่อ
ปิดอยู่ นี่เด้พี่น้องเอ้ย
อันนี้มันเป็นตอ
เบิ่งผู้ มันลามไปเบิดนี่มันเป็นตอใหญ่หรือมันก็สิใหม่
ต้นเสือกบ่เด้
เออกกเสือ
ต้นตีมนุษย์นะ
เออผู้ลามไปผู้ไปหอดพูน ผู้มันลามเข้าปะ มันสาวนี่แห้งลุกแห้งได้หม่องนี่ ลุกบึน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 
ไม่ได้กับสีห้าทำไมได้
โอ้ยบัดตกเดือน6เนาะบัดนี้มันสิป่งเนาะหน่อไม้เนาะ
อีหยัง
พูดถึงว่าแนงหน่อไม้เขามันใหม่ก็หน่อไม้เนาะมันสิป่งเดือน6นะ อู้แตกแนงนะฮะลายได้นี่
เดี๋ยว มันสิถ่ายให้พี่เบิ่งมัน
มึงตีผู้
ใหม่ทั้งในอีผุดก่อย
ก็ยังว่ามันล่ามลงป่าค่ะยังว่าตอนข่อยมากับปีใหม่ฮะ
โอ้พี่น้อง อยู่เบื้องในก็มีเด้อ
เออโอ้ยมันลุกบึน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 ขึ้นตอนข่อยมานะตอนข่อยเมื่อนะ
ป้า
ไปเบิ่งในคลิปปีใหม่เด้อพี่ก็ลุกบึนบึนบึนขึ้นตอนข่อยเมื่อนะ
มันอยู่ทางในอีกใหม่พุดๆอยู่ได้คันนั้นใหม่เบิดนี่มันบ่มีหน่อไม้ฮะคันหัวเดือนหก ยาม
มันต้องใหม่หมาดๆเนาะแล้วมันสิมา
ทางน่ะก็ใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย ทางเฮามือ เอาละพี่น้อง สิได้จบคลิปไปพຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ບາຍ.